นี่ครับนำหาลูกค้าครับลูกค้าสั่งอาหาร <laughs> อยู่ในป่าครับลูกค้ามาเก็บเห็ด หาสันพออยู่ครับ ปักหมุดไว้มันเกิดครับ ยอดครับ สั่งสี่กล่องครับมาสี่ อยู่ในโคกเลยนะครับอันนี้คือสั่งเขากินในโคกเลย มาตาม จี พี เอส สุดยอดครับไรเดอร์ครับน้องต้องห้องครับ ไปได้ทุกที่ครับ โอ้คำก็ดีมามาเด้อนี่เด้อ อ๋อลูกค้าใส่น้อนี่เนาะ ลูกค้าไปอยู่ทางไหนน้อเนาะ โอ้โหพุ่นล่ะครับ โคกครับ โคกอีหลีครับโคก เดี๋ยวผมขออนุญาตกดโทรหาลูกค้านะครับพอเห็นลูกค้าแล้วเดี๋ยวผม ถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เก็บเห็ดส่งเขา ได้ว่าเก็บเห็ด
อะไรสุกันอยู่ทางไหนจักบาทจ้ะ
เดี๋ยว
โอ้หอน
ฟาดมาเก็บเห็ดกัน นี่อีกกล่อง
ไปจ้ะ
เขาเจ้าใส่ถุงมา
อ๋อจ้ะจ้ะ
นี่ ขอบคุณครับ
จ้ะ
คือบ่สั่งน้ำมีน้ำกินอยู่เต๋อ <laughs> ได้เห็ดหยังครับ
ได้ทุกเห็ดละจ้ะ
อ๋อ
เห็ดไข่เห็ดปัวเห็ดสารพัดเห็ด
<laughs>
เจอละ
ครับจากเมื่อกี้ครับลูกค้ามาเก็บเห็ดครับ เราหิวข้าว มากันสี่คนครับสั่งข้าวกล่อง สวัสดีหากันพ่อครับ เมื่อยเติบ <laughs> มีแต่ปลาครับ นี่ครับมีแต่ปลา โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปรับออเดอร์ใหม่กันเดี๋ยว